สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง สิบสี่ วิธีที่จะเป็นคนที่ดูน่าสนใจหรือว่าเป็นคนที่ลึกลับสำหรับคนอื่นนะครับ คนเรายิ่งเปิดเผยมากเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่ค่อยมีใครอยากที่จะสนใจ แต่ถ้ายิ่งปิดบังมากคนก็ยิ่งอยากจะรู้นะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆเราจะพบว่าในสังคมของมนุษย์เรานั้น ตลอดเวลาที่เราได้รู้เห็นกันมา ผู้คนที่ให้ความรู้สึกว่าเป็นคนลึกลับ ไม่ได้เปิดเผยแง่มุมของชีวิตและความคิดของพวกเขามากนัก เป็นคนที่ได้ทำให้จินตนาการของมนุษย์คนอื่น เข้าไปพยายามค้นหาและก็สนใจในตัวของพวกเขาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ทำไมคนที่มีลักษณะนี้จึงเป็นเหมือนแม่เหล็ก การเป็นคนที่ดูไม่เปิดเผยนั้นไม่ใช่แค่การปกปิดตัวเองหรือว่าเก็บตัวเท่านั้นนะครับ มันเป็นศิลปะที่สลับซับซ้อนของการเปิดเผยที่พอเหมาะพอเจาะกับการเก็บเงียบที่พอดี ในระดับที่จะกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของคนส่วนใหญ่ในสังคมนะครับ คนที่ทำได้แบบที่ว่านั้นก็จะได้รับประโยชน์จากสัญชาตญาณตามธรรมชาติของมนุษย์ มนุษย์นั้นมีธรรมชาติในการที่จะรู้ให้ได้ว่าสิ่งที่พวกเขาสงสัยนั้นคืออะไร ทำให้คนที่ดูมีอะไรน่าค้นหาจะเป็นที่สนใจของคนรอบข้างเสมอนะครับ ชนิดที่ว่าคนที่มาสนใจพวกเขานั้นไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าทำไมต้องไปให้ความสนใจ และก็ให้เวลาของตัวเองไปกับการอยากรู้เรื่องของพวกเขามากถึงขนาดนั้นนะครับ คนที่ทำตัวลึกลับหรือว่าเปิดเผยตัวเองในระดับที่พอเหมาะมักจะได้รับความเคารพและความชื่นชม มากกว่าคนที่พยายามที่จะเปิดเผยหรือว่าบอกคนอื่นทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเอง เนื่องจากว่าความลึกลับและก็ความซับซ้อนของพวกเขาเชื้อเชิญให้คนอื่นนั้นขุดลึกลงไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ คนทั่วไปจะฟังพวกเขาอย่างตั้งใจมากขึ้นเวลาพวกเขาพูด และก็ให้ความสำคัญกับข้อมูลหรือเรื่องราวที่ว่ากันว่าเป็นความลับของพวกเขานะครับ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นธรรมชาติที่คาดเดาไม่ได้ของคนที่ทำตัวลึกลับ สามารถทำให้พวกเขานั้นได้เปรียบทั้งในสถานการณ์ส่วนตัวและก็ในงานอาชีพ มันทำให้ปฏิสัมพันธ์กับพวกเขานั้นมีชีวิตชีวา มีเสน่ห์ และก็น่าจดจำนะครับ คนที่ทำตัวเป็นปริศนาอย่างพอเหมาะเหล่านี้นะครับ มักจะปกป้องความสุขทางจิตใจของตัวเองเอาไว้ได้ โดยเลือกเวลาที่คิดว่าเหมาะสม และกับใครบางคนที่เลือกแล้วที่จะแบ่งปันความคิดที่อยู่ลึกสุดของตัวเองนะครับ ในโลกที่การแชร์ การอวด การเปิดเผยแบบเกินความจำเป็น กลายเป็นเรื่องปกติในโซเชียลมีเดีย การรักษาความรู้สึกของความลึกลับเอาไว้ สามารถแยกความแตกต่างของคนแต่ละคนออกจากกันได้นะครับ และใน EP นี้ก็คือวิธีการเล็กๆน้อยๆ สิบสี่ วิธี ในการทำตัวให้เป็นคนลึกลับ เป็นปริศนาอย่างมีชั้นเชิง ทำให้คุณมีคุณค่าและก็น่าสนใจมากขึ้นในสายตาและก็ความรู้สึกของคนส่วนใหญ่นะครับ ข้อหนึ่ง คิดก่อนพูดเสมอนะครับ การเลือกคำที่คุณใช้อย่างตั้งใจ สามารถนำไปสู่บทสนทนาที่ลึกซึ้งและก็น่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่น หากเพื่อนร่วมงานถามความคิดเห็นของคุณ เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นข้อขัดแย้ง แทนที่คุณจะรีบตอบแบบพรั่งพรูออกมาทันที ให้คุณใช้เวลาสักเล็กน้อย แล้วก็ตอบกลับอย่างรอบคอบว่า ฉันได้ยินมาหลายมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ฉันขอคิดดูในมุมของฉันก่อนนะ สิ่งนี้ทำให้คนอื่นเกิดความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับกระบวนการคิดที่ลึกซึ้งของคุณ ข้อสอง ไม่ทำตัวเป็นคนที่ว่างตลอดเวลา การที่คนอื่นไม่สามารถเข้าถึงคุณได้ในบางครั้ง อาจจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนที่ไม่สนิทมากนักในออฟฟิศชวนคุณไปดื่มกาแฟโดยที่ไม่ได้นัดเอาไว้ล่วงหน้า และคุณยุ่งกับงานบางอย่างอยู่ คุณก็อาจจะตอบไปว่า วันนี้ฉันมีธุระด่วนพิเศษที่เลื่อนหรือว่ายกเลิกไม่ได้จริงๆ แต่สัปดาห์หน้าถ้าคุณจะไปอีก ฉันไปกับคุณได้อย่างแน่นอน แบบนี้มันทำให้พวกเขารู้สึกพิเศษเกี่ยวกับคำมั่นสัญญาของคุณนะครับ ข้อสาม พูดเกี่ยวกับตัวเองให้น้อยลงนะครับ ผู้คนมีความอยากรู้อยากเห็นโดยธรรมชาติ การที่เราเปิดเผยรายละเอียดแบบเร่งรีบ แล้วก็ละเอียดมากเกินไปแบบไม่ยั้ง ถึงแม้ว่าจะคิดว่าทำให้คนอื่นได้รู้ว่าคุณเจ๋งแค่ไหนเก่งแค่ไหน แต่ที่จริงแล้วมันจะทำให้ผู้คนนั้นคลายความอยากรู้อยากเห็นอย่างรวดเร็วไปด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่น เมื่อถูกถามเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวครั้งล่าสุด แทนที่คุณจะให้ข้อมูลแบบละเอียดยิบแบบวันต่อวัน คุณอาจจะพูดเป็นในว่าเป็นทริปเที่ยวภูเขาที่ดีที่สุดเท่าที่เคยไปมา ซึ่งจะกระตุ้นให้เกิดคำถามเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ข้อสี่ ฟังมากกว่าที่คุณพูด ให้ความสำคัญกับคนอื่นนะครับ ตัวอย่างเช่น ในระหว่างการรับประทานอาหารเย็น ถ้ามีคนพูดถึงความสำเร็จอย่างมากที่พวกเขาทำไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ แทนที่คุณจะพูดเสริมเรื่องราวของคุณเองเข้าไปเพื่อที่จะบอกพวกเขาว่า คุณก็มีความสำเร็จที่จะอวดเหมือนกัน แต่ให้คุณถามเขาว่า นั่นทำให้คุณรู้สึกอย่างไร หรือว่าบอกวิธีการได้ไหมว่าคุณทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมนี้ได้อย่างไร ข้อห้า ใช้ภาษากายที่ถูกต้อง สัญญาณที่ไม่ใช่คำพูดที่ละเอียดอ่อนสามารถพูดได้ดังมาก ตัวอย่างเช่น ในการประชุมกลุ่ม แทนที่คุณจะพยักหน้าตลอดเวลาเพื่อแสดงว่าเห็นด้วย ให้รักษาท่าทางตัวตรง พยักหน้าเป็นครั้งคราวเฉพาะเวลาที่เขาพูดเน้นเรื่องสำคัญ ส่งสัญญาณถึงความสนใจและใส่ใจด้วยความลึกซึ้งนะครับ ข้อหก สบตาด้วยระยะเวลาที่เหมาะสม การสบตาเป็นระยะเวลานานพอเหมาะ มันสามารถเป็นได้ทั้งพลังของความสนใจ และก็เป็นความลึกลับของความรู้สึกได้ด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณพบใครใหม่ๆ การสบตานานขึ้นสัก สองถึงสาม วินาที สามารถที่จะสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นได้ง่ายขึ้น มันมักจะทำให้พวกเขาสงสัยว่าอะไรอยู่เบื้องหลังดวงตาคู่นั้นนะครับ ข้อเจ็ด มีปฏิกิริยาทางร่างกายน้อยลง การแสดงออกแบบไม่ลุกลี้ลุกลน การที่คุณรักษาความสงบเอาไว้ มักจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดสายตาคนอื่น ตัวอย่างเช่น หากคุณได้รับข้อเสนอแนะที่ไม่คาดคิด แทนที่คุณจะตอบสนองอย่างตื่นเต้น หรือว่าพล่งคำพูดที่ตอบรับหรือปฏิเสธออกไปแบบไม่ต้องคิดในทันที ให้คุณสบตาคนที่ยื่นข้อเสนอ แล้วก็พูดด้วยกิริยาสงบว่า ฉันจะพิจารณาเรื่องนี้ ด้วยวิธีนี้สามารถสร้างความประทับใจได้มากกว่าการแสดงออกอย่างวุ่นวายและก็ลุกลี้ลุกลนนะครับ ข้อ แปด เลือกใช้คำที่ฟังดูเป็นการสงบสติอารมณ์ หรือว่าเชิญชวนให้ผู้คนสงบสติอารมณ์อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์นะครับ การแสดงความสงบโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่มีการสับสนอลหม่านวุ่นวาย จะทำให้ผู้คนรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจกว่าคนทั่วไปได้นะครับ ตัวอย่างเช่น หากว่ามีการโต้เถียงกันอย่างเผ็ดร้อน หรือว่าเริ่มมีการใช้อารมณ์ในระหว่างการร่วมประชุม หากคุณพูดด้วยคำที่ดึงเข้าสู่เหตุผลด้วยความสงบ อย่างเช่น เรามาไตร่ตรองเรื่องนี้กันอย่างละเอียดอีกครั้งเถอะ แบบนี้จะทำให้คุณมีความแตกต่างจากคนอื่นนะครับ ข้อ เก้า พูดให้กระชับมากขึ้น ไม่ว่าเรื่องนั้นจะมีสาระหรือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญขนาดไหน การที่พูดให้กระชับจะทำให้คำพูดของคุณมีน้ำหนักมากขึ้น ตัวอย่างเช่นที่งานสังสรรค์ที่ทุกคนอยากจะใช้เวลาไปกับอาหารหรือว่าเครื่องดื่ม และก็การพูดคุยทักทายแบบไม่เป็นทางการ แทนที่คุณจะพูดเรื่องยาวๆ การทิ้งประโยคหรือคำพูดสั้นๆที่น่าสนใจสามารถที่จะกระตุ้นความสนใจของคนอื่นได้นะครับ ข้อ สิบ หลีกเลี่ยงเรื่องดราม่า การอยู่เหนือความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆนั้นแสดงถึงวุฒิภาวะ และก็สร้างความแตกต่างได้เป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเพื่อนๆของคุณเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของใครสักคนหนึ่ง ให้คุณหาจังหวะพูดเป็นนัยๆว่า พวกคุณได้ดูหนังเรื่องใหม่ที่ใครๆก็พูดถึงกันแล้วหรือยัง ถ้าพูดแบบนี้มันจะบอกใบ้อย่างชัดเจนว่าคุณไม่สนใจเรื่องซุบซิบนินทา ถึงแม้ว่าคนจำนวนมากจะชอบเรื่องซุบซิบนินทา แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็จะรู้สึกทึ่งประหลาดใจ แล้วก็ยอมรับนับถือคนที่พวกเขาไม่สามารถดึงเข้าสู่วงนินทาของพวกเขาได้นะครับ ข้อ สิบเอ็ด สร้างหรือว่าแสดงออกในสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ การทำสิ่งที่แตกต่างไปจากรูปแบบปกติของคุณ อาจจะทำให้เกิดความสนใจมากขึ้นเป็นพิเศษได้ ตัวอย่างเช่น หากทุกๆคนในบริษัทหรือว่าในองค์กรของคุณ คุ้นเคยกับภาพเดิมๆที่คุณแต่งตัวในสไตล์ใดสไตล์หนึ่งมาเป็นเวลานาน การที่คุณปรากฏตัวในชุดเสื้อผ้าที่สไตล์แตกต่างออกไป แต่ว่ายังไม่ผิดระเบียบหรือว่าผิดกฎของบริษัท สัปดาห์ละวันก็อาจจะสร้างความสนใจและก็ดึงดูดสายตาของคนจำนวนมากได้นะครับ ข้อ สิบสอง อย่าแชร์เรื่องส่วนตัวมากเกินไปบนโซเชียลมีเดีย การแสดงตัวตนทางออนไลน์นะครับ หากว่าอยากจะทำจริงๆก็ทำได้ แต่ก็ไม่ควรลงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอย่างสเปะสปะแบบว่าเน้นปริมาณนะครับ ลงสิ่งที่คัดเลือกมาอย่างดีแทนนะครับ มันสามารถที่จะดึงดูดใจได้มากกว่า ตัวอย่างเช่น แทนที่จะโพสต์อัปเดตเกี่ยวกับชีวิตประจำวันที่ไม่ได้สำคัญ ไม่ได้น่าสนใจอะไรกับใคร หรือว่าลงภาพถ่ายทั่วไปที่มีคุณภาพต่ำทั้งองค์ประกอบและก็สีสันเป็นชุดๆ ชุดละเป็นสิบรูป ก็ให้พยายามลงรูปเดียวหรือสองรูปดูนะครับ ที่มันดูพิเศษและก็เด่นสะดุดตา เช่น รูปตัวเองกับทิวทัศน์อลังการที่เน้นพระอาทิตย์ตก พร้อมทั้งคำบรรยายประเภทที่ว่าในที่สุดก็ได้มายืนตรงนี้อะไรทำนองนี้นะครับ อาจจะทำให้คนที่เห็นหยุดดูแล้วก็แสดงความอยากรู้เกี่ยวกับสถานที่และการเดินทางของคุณมากกว่าปกตินะครับ ข้อ สิบสาม มีงานอดิเรกที่ลงลึกอย่างชัดเจนนะครับ ความสนใจที่ไม่ธรรมดาทำให้เกิดการสนทนาที่น่าสนใจ ตัวอย่างเช่น เมื่อมีคนพบว่าคุณกำลังเรียนรู้เครื่องดนตรีบางชนิด หรือว่างานอดิเรกที่ดูพิเศษอย่างเช่นการถ่ายภาพดวงดาว หรือว่าปีนเขาที่มีความสูงมากๆอะไรทำนองนี้นะครับ ความสนใจของผู้คนรอบตัวเกี่ยวกับคุณก็จะยิ่งมีมากขึ้น ข้อ สิบสี่ ทำให้ผู้คนเกิดจินตนาการเล็กน้อยเสมอเวลาคุยกับคุณนะครับ ความลึกลับมีอยู่ในสิ่งที่ผู้คนไม่รู้จัก ตัวอย่างเช่น ในระหว่างการพักการประชุม และนั่งคุยกันเรื่องทั่วไปเพื่อผ่อนคลาย หากว่าใครสักคนพูดถึงหนังขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งที่คุณไปดูมาแล้ว แทนที่คุณจะรีบเล่าแบบให้รายละเอียดทุกฉาก หรือว่าเล่าเนื้อหาแบบสปอยเนื้อเรื่องทั้งหมด การที่คุณพูดว่าตอนจบทำให้ฉันอึ้งไปเลย คุณจะต้องดูเรื่องนี้เองจึงจะเข้าใจ แบบนี้มันจะจุดประกายความสนใจได้ ไม่ว่าจะเป็นคำถามเพื่อให้คุณเล่าต่อ หรือว่าสร้างความน่าสนใจให้คนอื่นอยากไปดูตามคุณอย่างนี้เป็นต้นนะครับ การสนใจในคนที่ดูลึกลับกว่าปกติ เป็นเรื่องของคนส่วนใหญ่มาเป็นเวลาช้านานนะครับ คนที่เปิดเผยทุกอย่างเร็วเกินไป มากเกินไป มักจะถูกเมินเฉย หรือว่าลดความสนใจลงไปได้อย่างรวดเร็ว เรียกว่ายิ่งอยากทำให้คนอื่นรู้มาก คนอื่นก็ยิ่งไม่อยากรู้ คนที่จะเป็นที่สนใจจากคนอื่นมากกว่าปกติ จะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในการสร้างความสมดุล ระหว่างการเปิดเผยที่พอเหมาะสมเพื่อมีส่วนร่วมกับสังคม แล้วก็การปกปิดบางอย่างไว้อย่างมีชั้นเชิง เพื่อจุดประกายความอยากรู้อยากเห็น ความเย้ายวนตามธรรมชาตินี้ไม่เพียงแต่จะทำให้คนรอบข้างหลงไหลเท่านั้น แต่ยังทำให้พวกเขาได้เปรียบในการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม ทำให้พวกเขาเป็นคนที่น่าจดจำ โดยพื้นฐานแล้ว สัมผัสของความลึกลับในกิริยาของคนคนหนึ่ง สามารถทำให้เกิดความแตกต่างที่มีชีวิตชีวาในโลกปัจจุบัน ทำให้พวกเขามีเสน่ห์ส่วนตัว และมีเกราะป้องกันความสุขส่วนตัวที่คนอื่นจะรุกล้ำเข้ามาไม่ได้นะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ สามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ